สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่อง Active Learning นะครับ หรือที่เรียกว่าการเรียนรู้เชิงรุก เรามีข้อมูลจากงานวิจัยจากแนวคิดผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านเลย วันนี้เราจะมากลั่นเอาสาระสำคัญกันครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรทำไมถึงเอ่อน่าสนใจ แล้วสมองเราตอบสนองกับมันยังไง
ใช่ค่ะ ที่จริงแล้ว active learning เนี่ยเออมันมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการสอนนะคะ แต่มันมันเหมือนเป็นธรรมชาติของมนุษย์ในการเรียนรู้เลยค่ะ ตั้งแต่เด็กทารกเลยที่แบบเลือกสนใจสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นพิเศษ หรือย้อนไปถึงมนุษย์ยุคโบราณที่เป็นนักล่าเก็บของป่าก็ต้อง คือต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวตลอดเวลา
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่า กลไกของ Active Learning เนี่ยมันทำงานกับสมองยังไง แล้วมันส่งผลต่อคนเรียนโดยรวมยังไงบ้าง เริ่มคำถามแรกเลยนะครับ จุดที่มันเอ่อต่างกันจริง ๆ จังๆ กับการเรียนแบบเดิมๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยอย่างการนั่งฟังเลคเชอร์เฉยๆ เนี่ย มันคือตรงไหนครับ
ค่ะ หัวใจหลักเลยนะคะ คือการให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอย่างอืมอย่างจริงจังค่ะ ไม่ใช่แค่รอรับข้อมูลอย่างเดียว แต่ได้ลงมือทำได้ปฏิบัติจริง มีส่วนในการเอ่อกำหนดทิศทางการเรียนรู้ของตัวเอง อาจจะเป็นแบบทำโครงงาน แก้ปัญหาหรือว่าทำงานกลุ่ม อภิปรายกันอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับการนั่งฟังเฉยๆ หรือ passive learning อย่างที่เอ่อมีคนเคยอธิบายไว้อะนะคะ แล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์จรัสสุวรรณเวลาเคยพูดไว้ว่า มันคือการเรียนรู้ที่รู้ได้เฉพาะตนนะคะ คือต้องผ่านประสบการณ์ตรงของผู้เรียนเอง
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นให้เราได้ลงมือทำเพื่อสร้างความเข้าใจจากข้างใน จากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่แค่รอรับอย่างเดียว แล้วถ้ามองลึกลงไปในสมองเราล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวลาเราเรียนรู้แบบ Active แบบนี้
ค่ะ สมองเราเนี่ยเอ่อมันมีระบบการเรียนรู้หลักๆ อยู่ สอง แบบนะคะ แบบแรกคือ explicit learning คือการเรียนรู้ที่เรารู้ตัวว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่ เช่นการจำข้อมูลจำข้อเท็จจริงจำศัพท์ใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันจะใช้สมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำความคิด อย่างเช่น hippocampus หรือ neocortex ส่วนอีกแบบหนึ่งคือ implicit learning อันนี้เป็นการเรียนรู้ที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ว่ากำลังเรียนอยู่ แต่มันซึมซับเข้าไปเป็นทักษะ เป็นความเคยชินไปเลย อย่างเช่นการขี่จักรยาน หรือที่เขาเรียกว่า muscle memory นะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้สมองส่วน basal ganglia กับ cerebellum เป็นหลัก แล้วที่น่าสนใจก็คือ active learning เนี่ยค่ะ มันไปกระตุ้นการทำงานของสมองอืมทั้งสองระบบนี้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คือการสร้างทักษะหรือ procedural learning ที่มันต้องอาศัยการฝึกฝน การลงมือทำซ้ำๆจนเกิดความชำนาญขึ้นมา
อ๋อ แสดงว่าที่เรารู้สึกกันว่าการลงมือทำมันทำให้เราจำฝังใจได้ดีกว่าการนั่งฟังเฉยๆเนี่ย ก็เพราะมันไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
กระตุ้นสมองหลายส่วนพร้อม ๆ กันนี่เอง
ถูกต้องค่ะ
อย่างนี้นอกจากเรื่องความรู้ความจำแล้ว ประโยชน์ในด้านอื่นๆล่ะครับของ Active Learning มีอะไรอีกบ้างครับ
โอ้โห ประโยชน์นี้รอบด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือผู้เรียนได้สร้างประสบการณ์ตรงใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ที่ลึกซึ้งกว่า แล้วก็ได้สร้างองค์ความรู้ขึ้นมาด้วยตัวเองจริง ๆ ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะนำไปสู่การพัฒนาเอ่อทักษะการคิดขั้นสูงขึ้นไปอีกค่ะ เช่นการคิดวิเคราะห์ การแยกแยะข้อมูล การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้น หรือแม้กระทั่งความคิดสร้างสรรค์ ในการหาทางออกใหม่ ๆ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีงานวิจัยที่ชี้ว่ามันช่วยสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ด้วย แล้วก็ยังเอ่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้เรียนกล้าที่จะลองผิดลองถูกมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยคือทักษะที่ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในโลกยุคปัจจุบัน อย่างที่ทางธนาคารโลกเคยเน้นย้ำไว้เลยค่ะ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่า การที่ผู้เรียนต้อง active ตลอดเวลาเนี่ย มันจะเอ่อมันจะเหนื่อยหรือมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ เทียบกับการนั่งฟังเฉยๆ สบายๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามีค่ะ คือในกระบวนการเรียนรู้แบบนี้นะคะ มันมีช่วงที่ที่ท้าทายมากๆอยู่ ที่เขาเรียกว่าหุบเขาแห่งความสิ้นหวังหรือ Valley of Despair นะคะ มันเป็นช่วงที่ผู้เรียนอาจจะรู้สึกสับสน หรือว่าเกิดความขัดแย้งระหว่างความรู้ใหม่กับความเชื่อเดิมๆที่ตัวเองมีอยู่ หรือบางทีก็รู้สึกว่า โอ้โห สิ่งที่ต้องเรียนรู้มันเยอะมันหนักเกินไป จัดการไม่ไหวแล้ว ซึ่งมันก็เกี่ยวกับทฤษฎีภาระทางปัญญาหรือ cognitive load นะคะ อธิบายง่าย ๆ ก็เหมือนสมองเรามีพื้นที่ทำงานจำกัดใช่ไหมคะ ถ้าเราพยายามจะยัดข้อมูลใหม่ๆ หรือขั้นตอนที่มันซับซ้อนมากๆเข้าไปเยอะๆ ในคราวเดียว มันก็จะล้น รับไม่ไหว เรียนรู้ต่อไม่ได้ คล้ายๆ กับสภาวะที่เรียกว่า disequilibrium ที่เพียเชเคยพูดถึงนะคะ แล้วถ้าผู้เรียนติดอยู่ในในหุบเขานี้นานๆ ก้าวข้ามไปไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะจำยอมหรือ learned helplessness ได้ คือรู้สึกว่าพยายามไปก็เท่านั้นแหละ สู้ไม่ได้แล้วก็เลยยอมแพ้ไปเองเลย
อธิบายเห็นภาพเลยครับ เหมือนตอนเราหัดทำอะไรใหม่ๆ ยากๆ แล้วมันรู้สึกท้อแท้ไม่อยากทำต่อ แล้วแล้วเราจะช่วยผู้เรียนหรือแม้แต่ตัวเราเอง ให้ก้าวข้ามหุบเขาที่ว่านี้ไปได้ยังไงครับ
ค่ะ ปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องของกรอบคิดหรือ mindset ค่ะ ต้องมี growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโต ตามแนวคิดของคุณ Carol Dweck นะคะ คือต้องเชื่อมั่นว่าความสามารถเนี่ยมันพัฒนากันได้ด้วยความพยายาม ความผิดพลาดคือ คือโอกาสในการเรียนรู้ไม่ใช่จุดจบ นอกจากนั้นการมีเอ่อผู้สนับสนุนที่ดี อย่างเช่นครูอาจารย์เพื่อน หรือแม้แต่เทคโนโลยี อย่างเช่นพวก ไอ ที เอส หรือ Intelligent Tutoring Systems ที่เป็นเหมือนติวเตอร์อัจฉริยะในคอมพิวเตอร์ก็ช่วยได้มากค่ะ แล้วก็อีกเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการประเมินตนเอง คือการมองย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเราเรียนรู้อะไรไปบ้างทำตรงไหนได้ดีแล้ว ยังต้องพัฒนาตรงไหนต่อ การทำแบบนี้มันช่วยให้เห็นความก้าวหน้าของตัวเอง แล้วก็รู้ว่าควรจะพยายามต่อไปยังไงดีคะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากเรื่องกรอบคิด การสนับสนุน แล้วก็การประเมินตัวเองแล้วเนี่ย มีปัจจัยเสริมอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่จะช่วยให้การเรียนรู้เชิงรุกมันเอ่อมีประสิทธิภาพสูงสุด
มีเรื่องพื้นฐานมาก ๆ แต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือการนอนหลับที่มีคุณภาพค่ะ มีงานวิจัยที่พบว่าการนอนเนี่ยมันช่วยให้สมองเราจัดระเบียบ แล้วก็จัดเก็บความทรงจำที่เราเรียนรู้มาระหว่างวันให้เป็นระบบมากขึ้น
อ๋อ การนอนสำคัญขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอค่ะ การทำซ้ำๆบ่อยๆ จนทักษะนั้นมันกลายเป็นเป็นอัตโนมัติไปเลย แทบไม่ต้องใช้ความคิดเหมือนที่เราแปรงฟันหรือผูกเชือกรองเท้าได้เอง โดยต้องมานั่งคิดทุกขั้นตอน ซึ่งทาง Oxford University ก็เคยพูดถึงความสำคัญของการทำให้ทักษะมันฝังลึกไปถึงระดับนี้ไว้เหมือนกันค่ะ
การฝึกฝนอย่างถูกวิธีก็คือ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านมันไปได้ แล้วก็เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่จริง
ใช่เลยค่ะ หัวใจของมันก็คือการที่เราต้องกระโดดเข้าไปคลุกวงในนะคะ เข้าไปมีส่วนร่วม
กับสิ่งที่เรียนรู้อย่างจริงจังจังๆ ไม่ใช่เป็นแค่เอ่อผู้ชมอยู่ข้างนอก
อืม น่าคิดมากครับ และคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อก็คือ นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนหรือในระบบการศึกษาแล้วเนี่ย เราจะนำหลักการของ Active Learning อย่างเช่นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็การหมั่นประเมินผลตัวเองเนี่ย ไปปรับใช้กับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเรื่องราวใหม่ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างครับ